น้อยอ่อนแอนแม่นมิ่งสาวสวรรค์สารวันตาคม สง่าสม แค่นอนอ เสตะละลา เตียลงสารวันเตียลงเตียลงสารวันเตียลงเตียลงก่อนสารวันเออ เตียไว้เตียไว้ เตียลงแล้วฟังพี่สีเดียวเพลง ทำขึ้นและกำลังชอบให้ปลูกเอาไว้และอยู่ในแดนดอกรูปหล่อละพอมาโค รำวงรำวงสารวันสารวันลุกขึ้นนะ ลุกขึ้นลุกขึ้นสารวัน ลุกขึ้นก้อนสารวันเออ เออ ลุกขึ้นแล้วไอ้ขอเว้าสามหากบ้านเจ้านั้นอยู่ที่ใดโลกสาวไทยสมงามบ้านแต้มสองห้องแก้มชมพู่ห้องต้องพี่ขอฝากคำน้องขอได้บ่ละนาง เออเออ สารวันเดินหน้า
เดินหน้าเดินหน้าสารวัน
สารวันเดินหน้า
เดินหน้าเดินหน้าสารวัน
เอ้าสารวันเดินหน้า
เออเดินหน้าเดินหน้าสารวัน
ว่าเดินหน้าน้อยสารวันเออ อยากได้ปีกแมลงทับจังเลย
โอ้ยปีกแมลงทับ
นางฟ้า เล็กน้อย จะผู้สาวรักลอยลอยหน้าต่อไปรักใจใกล้ใจจะขาดร้อนร้อนอรชอนเอวบางขาข้างดังหงสอน สารวันถอยหลัง
ถอยหลังถอยหลังสารวัน
สารวันถอยหลัง
ถอยหลังถอยหลังสารวัน
เอ้าเอ้าสารวันถอยหลัง
ถอยหลังถอยหลังสารวัน
ว่าถอยหลังน้อยสารวันเออ ถอยหลังแล้วขอสันรำต่อสันแม่สันพอละมามวนลำกันสาแต่วันนี้รำขึ้นรำลงลุกขึ้นแล้วก็ถอยมาถอยหลังกันบ่ระวังเสียวแค่ดอกหอ เออ เออ เออ
อ่ะไปกันต่อในจังหวะระวงครับผมรอบวงกันต่อครับและช่วงนี้เจ้าชู้บ้านไก่ครับผมจัดให้กันเลยนะแล้วก็ที่แนะนำมาด้วยครับพร้อมแล้วไปกันเลยครับ
ที่มาพบตรงเจ้าเกี่ยวข้าวอยู่กลางนาพี่ก็ตามแก้วตา แล้วเธอจะชื่อใดช่วยเกี่ยวข้าวด้วยทนหน้ามนต์นั้นเกียรติไหมพี่ไปน้องบ้านไอก็ฝากใจ จับจอง พี่เป็นหนุ่มเมืองกรุงมาเยี่ยมมาถูกลงทองก็เจ้ายืนมองที่ต้องเดินเรียนลายเลือกตะมันมองมา แต่จะทนไฟ ก็หนาวตาย อายแค่อายก็แค่ทอย ที่ต้องมา
โอ้โหพอได้ยาหอมไป มองดูลูกคอเพิ่มขึ้นด้วย
แล้วพี่ต้องมายืนกลุ่มใจตั้งกระทมเบอร์บอดแต่มาต้องนึกรู้สึกตนว่ามีคนนะ เขายืนมอง
ยืนอยู่ตรงไหนจ๊ะ
ข้างล่าง ข้างโบสถ์
โอ้ยไปยืนไกลจริง
พี่ต้องมีก้อยนะ เป็นข้าวบางบางเขาต้องมีเจ้าของที่ต้องขอร่างกายวิ่งเหนื่อยเวลาเดินป่าชาเกี่ยวใจ พอจะโชว์บานไกลเกือบสิ้นใจ
ขอบคุณสำหรับรางวัลนะฮะที่ให้ด้วยครับผมนะ
พี่ต้องมา ยืน ก็มา โอ้ เออเออ เออ เออ โอ้หมดแล้ว
เป็นอะไรกัน
หมดแล้ว
เอาอีกเอายาหอมเลยยาหอมข้างหลังมาอีกแล้ว ยาหอมหมดอีกแล้ว
แล้วพี่ต้องมายืนกลุ่มใจจนก็ต้องเบอร์บอดแต่มาสำนึกรู้สึกตอนว่ามีคนนะ เขานั่งมอ
รู้เลยใคร
งใคร
เจนิส
อ๋อ
พี่ละนั่งมองตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
พี่ต้องวิ่งโกยเอา เห็นข้าวฟ้าก็บอกเอาวิ่งเอาพอ พี่ต้องขอลาไกลวิ่งเหนื่อยเมื่อยล้าถึงบาตาเสียวไฟ ก็จะโชบานไกลเกือบสิ้นใจ เพราะนางเอ๋ย
จัดให้ใครของเขาต่อเลยครับผมในจังหวะปัดทนว่ากันเลยครับช่วงนี้เตรียมตัวครับผมโยกย้ายใส่สะโพกกันให้เต็มที่ครับผม ซ้ายยังให้ใจครับผมตามคำขอกันเลยนะ อ่ะชะพี่เฮ้ เยอะ โยกไว้พี่ดีโยกไว้จ้าอ้าว สวัสดีครับผมนะ
สายยานขายใจใครจะซื้อโปรดยื่นมือเข้าไปจะได้ไหม ถึงจะตั้งแดงเดียวเอาไป มาทุ่มใจขายให้แต่เวลา สายยานขายใจที่บอกช้ำเปิดใจรับปั๊มอกหักให้รับฟังหัวใจของเราเจ้าจัง ไรความหวังที่เหลือกำลังใจ ประกาศขายหัวใจทอดตลาดใครเมากาดเอาไปค้ากำไร ใจดวงนี้รักผู้หญิงจริงจากใจ ใครซื้อไปถูกใจแค่ตัวให้ดี สายยางขายใจใครจะซื้อ โปรดจะซื้อข้างในใจดีดี ไม่มีเงินใจต่อใจและเอาไปฟรี ใจดวงนี้ใครอยากอนุโมทนา
เอ้าชะฮิฮิ เฮ้ย เยอะ ยกไปชะ
ประกาศขายหัวใจทอดตลาดใครเมาขาดเอาไปค้าหากำไร หัวใจดวงนี้รักผู้หญิงจริงจากใจ ใครซื้อไปถูกใจแค่ตัวให้ดี สายยางขายใจใครจะซื้อ โปรดจะถือข้างในใจดีดี ไม่มีเงินใจต่อใจแล้วเอาไป ใจดวงนี้ใครอยากอนุโมทนา
ใส่ไว้แบบนั้นนะจ๊ะพี่สาวจ๊ะ มาใกล้ๆก็ได้ไม่ต้องอยู่ห่างขนาดนั้นหรอก เยอะ โอ้โหสุดยอด
รอบนี้สามชาติรอบหน้าให้ว่ากันครับผมว่าซิงเกิลเก่านะครับฝนจางแดงหายจ้า
มีฝนตกปล่อยลงมาแล้วน้องแก้วมาอยู่ให้คนได้ โอ้น้องทำไมถึงใจร้ายถึงหัวกายคงเบื่อมันเหลือไง ไปแล้วพี่ของตามมาต้องใจดำดำไม่ได้ร้องไห้ วันละก็ต้องลงมาไม่เคยทำงานคงเย็นไกล ยิ่งใจก็เป็นคนชน มาเนื้อทองไปเที่ยวตามเขาไป หลงคำของคนในเมืองหลวงเขาหลอดลวงเอาบ่วงมามัดใจ ลืมลายหนุ่มท้องนาที่เคยสัญญาสาบานกันไว้ ฝนแล้วก็ตกบางตามบ้านคนใจดำมาน้องรู้หรือไม่ ที่ฝนก็ตาตะนังหายพี่ผู้ไปร้องไห้คิดถึงใคร อย่างหัวลอลีและน้องจ้าเดี๋ยวคนตาเสียท่าหมดเธอใหญ่ ฝนยังตกลงมาทำไรใจหน้าของเราอย่างนั้น กลับมาเถอะน้องจ้าพี่ได้เป็นหน้าตั้งต้นชีวิตใหม่ นี่คนก็ตาตะนังหายพี่ผู้ไปร้องไห้คิดถึงใคร อย่างหัวลอลีเลยน้องจ้าเดี๋ยวคนตาเสียท่าหมดเธอใหญ่ ฝนยังตกลงมาทำไรเลยใจหน้าละของเราอย่างได้ กลับมาเถอะน้องจ้าพี่ได้ปืนหน้าและตั้งต้นชีวิตใหม่
ส่งท้ายชุดนี้ครับผมนะพาไปเป่ากระเป๋ามือต่อเลยครับผมนะจากคุณพี่มานพด้วยครับผมขอมานะอ่ะเจ็ดตัว เชื่อ
เอาช่วงนี้เอมา ต้องเป่ากระเบอกมาไม่ยอมรักพี่ระวังให้ดีนะพี่มีคาถาไม่ได้ด้วยมนต์ก็ต้องใช้วิชา จะรักไม่รักบอกมาถ้ามีปัญหาแล้วก็ต้องเป่ากระหม่อม อนันตปัจเยอปติเทเทนาอปัตตยาอปติเทเท อปติโทอปติเทเท ถ้าเธอไม่บอกแล้วก็ต้องใช้เวทมนต์เป่าให้สับสนร้องให้ควรหาโอมเพียงโอมเพียงอนันตปัจจยา จะรักไม่รักบอกมาถ้ามัวเตะข้าอย่างนี้ต้องเป่ากระหม่อม อนันตปัจเยอปติเทเทนาอปัตตยาอปติเทเท อปัตติโทอปัตติเทเท อย่าต้องให้รอละตาก็นานนานเสียงานเสียการเสียเวลาเวลารักพี่เชื่อพี่จะไม่มีปัญหา จะรักไม่รักบอกมาทำไมจางจ้าอย่างนี้ต้องเป่ากระหม่อม อนันตปัจเยอปติเทเทนาอปัตตยาอปติเทเท อปัตติโทอปัตติคือคือคือ จะเป่าคาถาใส่พี่นีสักหน่อย
ไม่ทันแล้ว
ทำไม
กูเป่าก่อนแล้ว
อย่าต้องให้รอละตางอนานนานเสียงานเสียการเสียเวลาเวลารักพี่เชื่อพี่จะไม่มีปัญหา จะรักไม่รักบอกมาทำไมจ้าจ้าอย่างนี้ต้องเมากระหม่อม อนันตปัจเยอปติเทเทนาอปัตตยาอปติเท อปัตติโออปัตติคือคือ เฮ้ยเฮ้ยโยกวะ พี่บางบอลไว้ไม่ใช่ ขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณครับผมนะตบท้ายลงไปครับผมนะกับได้ของผลงานเพลงที่แนะนำกันมาครับผมนะแล้วก็จัดให้เพลงไหนได้ก็จัดกันไปนะครับผมนะโอ้กราบขอบคุณสำหรับรางวัลที่มอบให้ด้วยครับผมนะถือว่าเป็นนะตัวอย่างที่ดีกับทางด้านของพี่ๆทุกท่านเลยนะครับขอบพระคุณอย่างสูงนะให้มานะหนึ่งร้อยบาทก็ขอให้ได้กลับไปสักประมาณหนึ่งร้อยล้านบาทกันเลยทีเดียวนะครับผม นะฮะจะได้เอ่อ พอมีเงินแล้วก็อย่าลืมครับผมนะจ้างพวกเราไปนะในงานของท่านด้วยอ่าฮะ
เอางั้นใช่ไหม โอ้โหนะครับผมนะฮะวันนี้เป็นไงล่ะอันนี้มันต้องขี่กลับบ้านแบบนี้เลยนะ
ฮะ พอดีกัน กูว่าไม่ไม่น่าจะถึงบ้านนะแล้วซ้อนมอเตอร์ไซค์มาด้วยนะจบเลย
เออเดี๋ยวนี้ ใช่แล้วเดี๋ยวรำวงเพชรบุรีเดี๋ยวนี้เข้าท่าดีไหมเออช่อนี้ราวๆสามสายอันได้นะครับผม
เป็นยังไง ประมาณ สามอะไรนะ